ผมสิบเอกรัตนจิตเป็นครูเวรศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนศรีกรวิทยาคม ศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 23 ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ผมว่าเด็ก ครับศูนย์การฝึกนักศึกษาวิชาทหารมณฑลทหารบกที่ 3 ครับ
ผมผู้กำกับนักศึกษาวิหารพิเศษ สมยศรัตนถาผู้อำนวยการโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมครับ
แสดงการเคารพรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23ต้องหน้าระวังวัทยา อุด ก็ผม นักศึกษาวิชาทหารณัฐพล โพธินันท์เป็นผู้บังคับแถวทหารต้อนรับสำหรับรองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 23 เนื่องในโอกาสเดินทางมาตรวจเยี่ยม ศูนย์ฝึกย่อยโรงเรียนศรีกนวลวิทยาคมและปิดการฝึก มีจำนวนยอด1 กองร้อยครับ เลี้ยว เอา ระเบียบพัก